สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับการสู้รบนะครับระหว่างอิสราเอลนะกับศัตรูปฏิปักษ์นะครับไม่ว่าจะเป็นฮามาสเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนนะครับ แล้วก็รวมถึงอาจจะมีฝ่ายที่หนุนหลังเฮซบอลเลาะห์นะครับอย่างอิหร่านนะหรือรัสเซียหรือไม่นะครับดูข่าวแปลต่างประเทศชินกันนะครับ ปูตินเข้าสงครามเฮซบอลเลาะห์ ไอ ดี เอฟ หรือไม่นะครับบรรดาอาวุธรัสเซียในเลบานอน ปูตินนะครับทำการส่งอาวุธนะเฮซบอลเลาะห์ต่อต้านอิสราเอลอย่างเป็นความลับหรือไม่ อาวุธต่างๆของรัสเซียนะครับภายในนะบรรดาฐานทัพเฮซบอลเลาะห์หลอนอิสราเอล บรรดาอาวุธนะของรัสเซียที่ทันสมัยนะถูกค้นพบเนทันยาฮูกล่าว คลังแสงของเฮซบอลเลาะห์นะครับยังได้รวมถึงอาวุธต่างๆจากบรรดาชาติเนโตและอิหร่าน มีความกังวลของรัสเซียนะครับสำหรับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลขณะ ไอ ดี เอฟ ต่อสู้เฮซบอลเลาะห์ในเลบานอน บรรดาอาวุธของรัสเซียนะครับและที่นะครับทันสมัยเนี่ยได้ถูกค้นพบนะครับในทางตอนใต้ของเลบานอน เบนจามินเนทันยาฮูนะครับได้สร้างการกล่าวอ้างต่างๆนั้นในขณะที่กำลังพูดนะครับกับหนังสือพิมพ์ฝรั่งเศส บรรดาอาวุธของรัสเซียนั้นนะครับได้ถูกรายงานว่าได้ถูกค้นพบขณะ ไอ ดี เอฟ ได้ค้นหาบรรดาฐานทัพของเฮซบอลเลาะห์ เนทันยาฮูนะครับได้เน้นย้ำว่ามีเพียงกองทัพนะของเลบานอนที่ได้รับอนุญาตนะครับที่จะมีอาวุธต่างๆ ทางตอนใต้ของแม่น้ำลิตานิที่สำคัญของประเทศนั้นนะครับภายใต้หนึ่งการลงมติของสหประชาชาติในปี สองพันหก เขาได้กล่าวว่าเฮซบอลเลาะห์นะครับได้ ขุดนะครับนับเป็นร้อยๆนะของบรรดาอุโมงค์นะในพื้นที่แม่น้ำลิตานิ สิ่งนี้นะครับคือที่ซึ่งนะพวกเราเนี่ยได้ค้นพบนะบรรดาอาวุธของรัสเซียนะที่ทันสมัยจำนวนมากนะครับเขาได้เสริม บรรดาอาวุธต่อต้านรถถังของรัสเซียในเลบานอนหรือไม่ วอชิงตันโพสต์นะครับได้รายงานว่าบรรดาอาวุธต่อต้านรถถังของรัสเซียและจีนได้ถูกค้นพบในการโจมตีของอิสราเอลนะครับต่อเฮซบอลเลาะห์เข้าไปในเลบานอนอะไรที่อิสราเอลนะครับได้ค้นพบที่บรรดาฐานทัพนะครับของเฮซบอลเลาะห์ บรรดาอาวุธนะครับเนโต้นะครับเครื่องยิงลูกระเบิดนะ เอ็ม เค สิบเก้า แล้วก็ปืนไรเฟิลนะครับไม่สะท้อนกับ เอ็ม สี่สิบ นะที่ผลิตโดยอเมริกัน ลูกปืนใหญ่นะครับหนึ่งศูนย์หกนะมมนะของสเปน บรรดาอาวุธรัสเซียนะครับมีขีปนาวุธนะคอนเน็ต เก้า เอ็ม หนึ่งสามสาม และระบบนะครับที่เกี่ยวข้องที่ถูกผลิตนะครับระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ บรรดาระบบขีปนาวุธนะครับจากพื้นสู่อากาศ อิกลา เอส นะครับซึ่งได้เริ่มต้นการผลิตนะครับในปี สองพันสิบห้า นอกเหนือจากนี้นะครับบรรดาองค์ประกอบของ อาร์ พี จี นะพบวันที่การผลิตนะครับจากปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่ ยี่สิบเอ็ด บรรดาอาวุธอิหร่าน ระบบนะครับทาราเลาะนะครับที่ถูกผลิตโดยอิหร่าน ซึ่งได้มาถึงนะการครอบครองของเฮซบอเลาะห์ในปี สองพันสิบห้า ระบบนี้นะครับถูกออกแบบที่จะยิงสองขีปนาวุธต่อต้านรถถังนะในการประสบผลอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะเอาชนะนะเหนือระบบนะโทฟี่ของอิสราเอล ระบบนี้นะครับสามารถทำการยิงทั้งบรรดาขีปนาวุธคอร์เน็ตนะเช่นเดียวกับนะครับแบบสำเนาของอิหร่านที่รู้จักนะว่าเป็น เดรานะครับวีเย การเชื่อมโยงนะรัสเซียอิหร่านซีเรียเฮซบอเลาะห์ ภาพถ่ายหนึ่งนะครับของกล่องไม้หนึ่งเนี่ยที่ทำการบรรจุอาวุธนะแสดงให้เห็นนะข้อความที่จารึกไว้ในภาษารัสเซีย ทำการระบุว่าการจัดส่งนั้นตามความตั้งใจนะสำหรับนะกระทรวงกลาโหมของซีเรีย สงครามกลางเมืองในเลบานอนหรือไม่ นายกรัฐมนตรีอิสราเอลนะครับได้กล่าวอ้างว่าหนึ่งสงครามกลางเมืองใหม่ในเลบานอน อาจจะเป็นหนึ่งโศกนาฏกรรม เนทันยาฮูนะครับได้สร้างความชัดเจนว่าอิสราเอลไม่ต้องการที่จะยั่วยุหนึ่งสงครามกลางเมืองในเลบานอน เขาได้กล่าวว่าอิสราเอลไม่ได้ตั้งใจ ที่จะแทรกแซงในกิจการภายในของเลบานอน เขาได้ให้เหตุผลนะฮะการต่อสู้ในเลบานอน โดยการกล่าวอ้างว่าความมุ่งหมายของอิสราเอลคือเพียงแค่ที่จะอนุญาตให้บรรดาพลเมือง ของพวกเราเนี่ยที่กำลังอาศัยอยู่ตลอดนะครับพรมแดน เลบานอนนั้นนะครับที่จะกลับบ้านและก็รู้สึกปลอดภัยเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็เป็นการนะครับบอกว่าก็มีการช่วยเหลือกันหรือเปล่านะเพราะว่าพบอาวุธจำนวนมากนะครับที่เฮซบอเลาะห์ใช้เนี่ยนะในการสู้กับทางด้านกองทัพ ไอ ดี เอฟ นะครับสู้กับอิสราเอลเนี่ยมันก็มาจากหลายประเทศนะครับหนึ่งในนั้นก็คือรัสเซียนะครับจริงๆเราก็บอกเขาค้นพบอาวุธของสหรัฐด้วยนะของเนโต้ด้วยนะแล้วก็ของอิหร่านด้วยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะมามองดูที่รัสเซียนะว่ารัสเซียมีส่วนช่วยเหลือหรือเปล่านะเพราะว่าอาวุธต่างๆที่ค้นพบจำนวนมากเนี่ยเป็นอาวุธของรัสเซียนะไม่ว่าจะเป็นพวก ระบบนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกระบบขีปนาวุธนะ ที่ยิงจากนะพื้นสู่อากาศก็ดีนะขีปนาวุธคอนเน็ตนะ เก้า เอ็ม หนึ่งสามสาม ก็ดีนะ แล้วก็พวกองค์ประกอบของ อาร์ พี จี อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะก็ตั้งคำถามแล้วครับว่า รัสเซียได้มีการส่งอาวุธช่วยเหลือนะกลุ่มเฮซบอเลาะห์ในเลบานอนอย่างลับๆหรือไม่นะซึ่งเราก็ไม่ทราบนะครับ นี่เป็นการตั้งคำถามจากสื่อต่างประเทศนะครับก็เพียงแต่ว่านำข่าวนี้มาเล่าสู่กันฟัง ว่าในต่อกลางเนี่ยปมมันซับซ้อนนะครับมีการช่วยเหลือกันระหว่างพันธมิตรด้วยนะก็คือสหรัฐก็จะหนุนอิสราเอลอยู่ส่วนรัสเซียก็หนุนนะพันธมิตรของเขาอย่างเช่นซีเรียอิหร่านนะครับแล้วก็กลุ่มเฮซบอเลาะห์ในเลบานอนหรือไม่นะ ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่ามันจะพันกันนะหลายแนวทีเดียวนะครับ เราต้องติดตามนะครับเมื่อมหาอำนาจโลกเข้ามาเกี่ยวข้องในตัวกลางหรือไม่นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ